ต้องมาเยอะคู่เรานะเนี่ยเขาต้องมาเยอะคู่เรา
ต้องรอไหม
ต้องรอไหม
เออนะสมเป็นแนน นิ่งๆเลยลูก
เป็นคนเรียบร้อยมาก
อะไร
เอาแล้วหายไปไหนคนนึง
ใครบ้างอ่ะไม่จริงไม่เป็นไรเว้ย รองเท้าไม่เข้ากับ เรารองเท้าไม่เข้ากับใคร เราไม่เข้ากับใคร
แนนอ่านไลน์พี่ลูก ตามให้หน่อย มันไม่เหมือนมี สามสี่
อะไร
เออเฮ้ยทำไมคิดในการทำมินิ นายสงสัยเนี่ยค่ะว่ามัน mini heart จะเป็นอย่างอื่น ไปงานไหนของมันจะได้กลับไปงานผมต่อ วิ่งกันทั้งเช้าทั้งบ่าย ที่สนามเดิมป่าตอนเช้าก็ไปมาแล้ว เออใช่
หน้ามันมากเลยอ่ะ เราไม่เป็นรองเท้าที่ไม่เข้า
พี่หมอบอกว่า
คิดเป็น
รู้สึกว่ารู้สึกแบบ สวยมาก
ขออนุญาตถ่ายกับสาวๆทุกโลกฮะ กล้องแล้ว
มันต้องเปลี่ยนห้องเลยอ่ะ
ถ้าแบบเกาะป๋าหน่อยดิ เกาะป๋าหน่อย โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ไปยังแปลกแปลก
อันนี้ต้องเหมือนแบบแปลงร่างอ่ะ
ยังไม่ใช่
แบงแบง รู้สึกสวยมากตอนนี้
ปกติอะ
ฮะ
ปกติอะ
ปกติไม่ค่อย สวยมาก
สวยที่สติ๊กเกอร์
สวยนี่สติ๊กเกอร์สวยมากไงเพราะสติกเกอร์มาแปะสวย เนาะเล่นตัวเองเนาะ เฮ้ยอะไรไทยเว้ย เอาสดสวยๆเหรออะไรดีอ่ะ น่ารัก คือวันนี้คือแรปหลายเพลงมาก จนแบบอยากที่จะเอาหลายหลายเพลงมารวมกันคือลืมเนื้อ กล้องดี